การกระทำของโจรเนี่ยทำให้เดือดร้อนทั้งคนเป็นคนตายนะคะ คือไปงัดช่องใส่กระดูกของคนตาย จะไปเอาเงิน เพราะว่าญาติๆเนี่ยเขาก็จะใส่เงินไว้ให้ผู้ล่วงลับนี่เนาะไปงัดเอาเงินไปหมดนะคุณผู้ชมคะแล้วก็เทเถ้ากระดูกทิ้งไว้แล้วมันสะเทือนใจลูกหลานนะคะ เรื่องนี้คุณผู้ชมชาวบ้านเขาพากันไปตรวจสอบเจดีย์เก็บกระดูกคนตายภายในวัดถ้ำท่าเกยหมู่ที่ 4ตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรี
ของไปจากนี่มันเขาไม่รับซื้อแน่นอน เขาห้ามซื้อเลย
จังหวัดเพชรบูรณ์เพราะถูกโจรบุกมาทุบทำลายจนปูนนี้แตกเสียหาย เพื่อขโมยเงินที่ญาติใส่ไว้ คือใส่ไว้ทำบุญให้กับผู้ล่วงลับ ตามความเชื่อเนาะก็จะใส่เงินติดไว้อะไรอย่างนี้นะคะ คุณยายทองมีค่ะ ยายแกอายุ 83 ปีแล้วแกก็เดินทางมาตรวจสอบเจดีย์ใส่กระดูกในนั้นเนี่ยก็มีกระดูกของสามียายนะมีน้องแล้วก็มีของลูกชายด้วยโอ้ยายบอกว่าถูกทุบเสียหายหมดเลยตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ขายไม่ได้
คือด้านในจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีทรัพย์สินมีค่าอะไรมากหรอก
มันร้านไม่รับซื้อ เอาตังค์ไงพี่
แต่ก็โดนทุบไปด้วยคงจะทุบแล้วก็สำรวจนะอันไหนมีก็เอาไปอันไหนไม่มีก็คือทุบเสียหายแบบนี้ไว้ยายบอกว่าเห็นแล้วสะเทือนใจเหลือเกินขนาดเงินของผีก็ยังไม่เว้นเหรอมาขโมยกันได้ลงคอนะคะ
ในที่เขาใส่ไว้อะ ให้คนตายใส่บางทีใส่เป็นพันก็มีนะ